ปรับเปลี่ยนบรรยากาศมาดูเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำเสียที่มีแหล่งกำเนิดอยู่ในชุมชนนะคะ ถ้าไปดูข้อมูลเนี่ยปัจจุบันก็พบว่าแต่ละวันเนี่ยจะมีน้ำเสียเกิดขึ้นราวๆ สิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน แต่ว่าได้รับการบำบัดเพียง สองจุดเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะ ทางกรมควบคุมมลพิษนะคะจึงร่วมกับทางมูลนิธิสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย ส่งเสริมฉลากถังบำบัดน้ำเสียสำเร็จรูปแล้วก็ประสิทธิภาพสูง ให้เกิดการใช้งานในครัวเรือนกันอย่างแพร่หลายนะคะเพื่อที่จะผลักดันการบำบัดน้ำเสียในชุมชนให้ได้มาตรฐานก่อนที่จะปล่อยสู่แหล่งน้ำค่ะ โดยนางสาวปริยาพรสุวรรณเกต อธิบดีกรมควบคุมมลพิษ และนายวิจารณ์สิมาฉายา ผู้อำนวยการมูลนิธิสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย ก็มีการลงนาม ความร่วมมือการพัฒนาและส่งเสริมฉลากถังบำบัดน้ำเสียสำเร็จรูปและประสิทธิภาพสูง เพื่อส่งเสริมให้ผู้บริโภคอย่างเช่นบ้านพักอาศัย หรืออาคารที่มีปริมาณน้ำเสียไม่เกิน สามสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวัน มีการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์บำบัดน้ำเสียแบบติดกับที่ที่มีประสิทธิภาพ เพื่อลดปัญหาคุณภาพน้ำเสื่อมโทรมที่มีสาเหตุมาจากการระบายน้ำเสียที่ไม่ผ่านการบำบัด หรือบำบัดน้ำเสียไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด เนื่องจากกรมควบคุมมลพิษได้ติดตามตรวจสอบคุณภาพน้ำทั่วประเทศและพบว่าปัญหาน้ำเสียในชุมชนเป็นปัญหาหลักของคุณภาพน้ำในประเทศไทยค่ะ
ก็ส่วนที่เราจะดูมีสามส่วนหลักๆก็คือเรื่องของประสิทธิภาพนะฮะน้ำเข้าน้ำออกเป็นยังไงนะครับในขณะเดียวกันเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับแล้วเรื่องสำคัญอีกอันหนึ่งคือเรื่องของเชื้อโรคนะครับประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับเพราะว่า ทางกรมควบคุมมลพิษเองตรวจสอบคุณภาพน้ำในแม่น้ำสายหลักทั่วประเทศก็พบว่ายังมีการปนเปื้อนเชื้อโรคต่างๆที่ ส่วนใหญ่เป็นน้ำที่ยังไม่ผ่านการบำบัดหรือบำบัดโดยไม่มี ได้รับประสิทธิภาพเพียงพอนะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญ
ก็ต้องขอขอบคุณทางสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยที่ได้ร่วมทำงานกับกรมควบคุมมลพิษนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางทางผู้ผลิตทุกท่านนะคะ ที่ให้ความร่วมมือกับโครงการนี้ก็คิดว่าเมื่อเมื่อการดำเนินการตาม เอ็ม โอ ยู เนี่ยห้าปีแล้วเสร็จเนี่ยเราก็จะได้ฉลากบำบัดน้ำเสียสำเร็จรูปที่มีประสิทธิภาพสูงมาให้กับผู้บริโภค แล้วก็ทางภาครัฐด้วยกันได้ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อที่จะลดปัญหาคุณภาพน้ำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
การพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมฉลากถังบำบัดน้ำเสียสำเร็จรูปนะคะเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถเข้าถึงการใช้ถังบำบัดน้ำเสียได้ง่ายในราคาที่ย่อมเยาแล้วก็ติดตั้งได้ทุกครัวเรือนค่ะก็จะเป็นการส่งเสริมมาตรการการลดปริมาณและความสกปรกของน้ำเสียชุมชนณแหล่งกำเนิดนำไปสู่การลดผลกระทบต่อคุณภาพในแหล่งน้ำต่างๆของประเทศต่อไปด้วยค่ะ